ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวัน จันทร์ค่ะ ช่องพังฟ้าใส family นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยค่ะ น้องรุ่งฟ้านะคะ ก็อยู่กับแม่แสนรักนะคะ วันนี้ เป็นแม่เลี้ยงของน้องรุ่งฟ้านะคะ แม่แสนรัก แม่ฟ้าใสไปล้างแผลที่หูค่ะ นะคะ คุณหมอล้างแผลให้นะคะ นี้ กว่าจะเข้ามาได้ยากมากเลยค่ะ กว่าจะ เข้าโรงช้างได้นะคะทำการรักษาแผลที่ใบหูนะคะวันนี้ วันนี้เป็นหมอคณะชุดใหม่นะคะ ชุดเก่าก็ได้กลับไปเรียนต่อแล้วนะคะ ชุดเก่าก็จะมีพี่เบียร์พี่อังกอร์ พี่มดและก็พี่บุญนะคะกลับไปเรียนแล้ว
เอาเนี่ย เอา เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวที่ใบหูนะคะเนี่ย หมอทำการรักษาอยู่ค่ะล้างแผลให้นะคะ แผลที่ใบหูนี่เกิดจากการแพ้ยานะคะ
เอา เอา เนี่ยเนี่ย
ต้องพักรักษาแผลที่ใบหูก่อนนะคะวันนี้ เข้าโรงช้างได้ยากมากเลยค่ะวันนี้ ลำบากมากเลยค่ะ แม่ฟ้าใสกลัวโรงช้าง เพราะว่าใช้เวลารักษานานค่ะเลยกลัวโรงช้างไม่อยากเข้ามาที่โรงช้างค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอา เอาเนี่ยเอา เนี่ยเนี่ย เอาเนี่ยเอา เอาเนี่ยเอา
ฟ้าใสดิ้นใหญ่เลยค่ะ
เอา
ไม่ยอมอยู่เลย
พอ พอแล้วมั้ง
แผลที่ใบหู
พอถ้าจะถูให้ เป็นเห็นในแดงคงไม่ออกมั้ง มันเนื้อมันแข็งอยู่
อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แม่ FC แวะมาเยี่ยมเราได้นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะคะ
โอ้ยใจเย็นลูก ได้ไหม เอา
เอา
ไหน
เออเอา
นะคะสายดิ้นใหญ่เลย
เบาหน่อยเบาหน่อย
นี่ น้ำเปิดค่อยๆปล่อยทิ้งไว้เลยครับ
แผลที่ใบหูค่ะ
ไปไหน
นะคะสายดิ้น
ขึ้นมา
เยอะปะ
ไม่ อย่าเอียงอย่าเอียงป๊อกเก้เอียงป๊อกเก้ถือ ตั้ง
ตั้งสุดแล้วนะ เออ
เอออ่ะ
เออ ดินเออ มันไม่ออกมันเป็นแผ่นแบบใหญ่มากเลย
ไม่แค่ โอ้ยอยู่เนี่ยแค่นั้น
เอาเอา เอา
ขอบใจมาก
ให้ความร่วมมือสุด
แผลใหญ่มากเลย
ประลองความสามารถของเด็กใหม่เลย
เป็นศูนย์เลย อะไรวะ อีกข้าง ข้างนู้นเหรอ เลยข้าง มีสองข้างเลยเหรอ เออใครบอกว่า นึกว่าเป็นข้างเดียวใส่อยู่แล้ว ยัง
เริ่มจากความยากมันก็จะ
แล้ว
เก่งเลยครับ มันก็จะเก่งเลย
ก็แม่แสนรักนะคะดู
ถ้าเริ่มจากง่ายเราไปเจอเคสเก่งเคสยากทีหลังมันจะไม่รู้เรื่อง เราต้องเจอเคสยากๆก่อนแล้ว
ก็แม่แสนรักนะคะก็อยู่
ถึงค่อยจะเจอเคสง่ายทีหลัง
กับ น้องรุ่งฟ้านะคะเป็น แม่เลี้ยงให้กับน้องรุ่งฟ้านะคะดูแลน้องรุ่งฟ้าช่วงที่แม่
ครับผม ตอนนู้นก็ มาปั๊บซับ
รักษาตัวค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เลี้ยวมาล้างฝั่งนี้เลยครับ เอา
ล้างได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะยังเหลือข้างหนึ่งนะคะ
นะครับ ต้องรอให้แห้งก่อนครับ
นะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เมตตาและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
คนนึงซักฝั่งโน้นแล้วก็สองคนก็มาล้างฝั่งนี้เลย
ส่งคะแนนช่วยอาหารช้างนะคะ ช่วยครอบครัวเราได้นะคะ
เนี่ย ต้องใช้บันไดครับ ใช้บันได
น้องรุ่งฟ้าค่ะอยู่กับคุณอยู่กับแม่ฟ้าแม่แสนรักนะคะ เมื่อกี้ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณหมอก็ ล้าง เช็ดแผลสะอาดที่แผลอยู่นะคะ
เอามาเอาใส่ยามาแล้ว ไปลงไป
เนี่ย
เสร็จแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ยังเหลืออีกครั้งนึงค่ะ
ขาสายนี่มา ฝั่งไหนนี้ต้องขัดปะ ฮะต้องขัดปะ เห็นใจต้องขัดไหมคะ
ครับ ทำเหมือนเดิมครับ
นี่ไง
เอา
ใบหูแห้งเกรียมนะคะ เป็นเพราะว่าการแพ้ยาค่ะ
เออ เอาเนี่ย เอา
เอา
เอาเนี่ย เอาเอา
เราไม่ขัด ขึ้นบันได
เออ
ขึ้นบันไดมาบอกยิงคอ
เอา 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 อย่าขึ้นสูงครับเพราะว่าขึ้นสูงถ้าเราพลาดมามันจะ เจ็บหนักครับ
แต่หนูสูงไม่ถึงอ่ะ
เหยียบแค่ชั้นแรกมันก็ได้แล้วมั้งครับ
อย่าคล่อมอย่างเงี้ยคล่อมอย่างเงี้ยคล่อมนี้มันจะกระโดดยาก
อย่าคล่อมอย่า
อย่างเงี้ยเออเอาอยู่ตรงเออ
เอาข้างเนี้ยนะ
เอาที่แบบเราเตรียมจะโดดได้อะ
ข้างหลังเลย
เนาะ
สลับกันไป
เอาเอา
กว่าจะเสร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
เอา เอา
ใช้เวลานานมากนะคะการทำความสะอาดล้างแผล
เอา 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 ต้องเอาน้ำมาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าอันนี้มันจะเหนียว
ให้เกรียมมา
บอก FC ด้วยนะคะที่คือการทำที่ไม่ค่อยถูกที่ควรนะคะ ไม่ใส่ถุงมือ
ไม่ทันแล้วเนี่ย
ถูกที่เราเลยต้องใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือก็น่าจะเข้าไป
มองว่าต้องใส่ถุงมือนะคะ
ใส่ถุงมือก็ลื่นพืดเลยจับไม่
น้องๆลืมใส่ถุงมือเด็กใหม่ค่ะเราน่าจะพัฒนาปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้
เอา
คุณเอ็มนะ
เอา
ถุงได้แล้วเป็นไงพี่
คะ
โอเค
เอา
ปวดหัวดี
เอา เอานี่ เอา เอา
นิ่มเลย
เอา
แค่ดึงยังดึงไม่ออกเลย
คือคนตัดแล้วเนี่ย
รอให้มันหลุดไปเอง
ตรงไหนคุณเจอตรงไหน
เยอะมาก
นั่นแหละนั่นแหละ
มันแบบ
ไม่เกรียม
แข็งเกินไปไม่ใช่หลุด
เออต้องรอมันนิ่ม
ใช่
เอา เอา เอา
ก็นอนไม่ไหว
คุณหมอครับแบบนี้ใช้แบคตาซินหรือไซโครดีครับ
ตา ที่จริงใช้ ดื้อจังเลย
ฟันหาย
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว มานี่
สดใสดินไม่ยอมให้ล้างแผล
ล็อกแล้ว ลองไว้ได้ปะเอาถ้ากด
ใหญ่มากเลยค่ะ
ไปไหน ถอย
คนที่เป็นเกรียมๆนี่ก็จะหลุดหายไปเลย
เอา เอา
เยอะมากค่ะ
นะ
เอา
เออ
เอา เอา
ใช่ แล้วมันจะสั่น นะ
ยังดีนะครับวันนี้เอาเข้าหลักได้
อ๋อ
อย่างวันนั้นเข้าหลักไม่ได้ข้างนอกลื่นก็ลื่น <laughs> ดิ้นก็ดิ้น
ทุกทีกี่ชั่วโมงอะ
ก็
ก็น่าจะได้แค่วันนี้แหละ
นานเหมือนกันนะ นานก็นี่ครับ เพราะว่าทำงานไม่สะดวกครับข้างนอกมันลื่น อ้าว
มาเร็ว ไหน
อ้าว
สาย
อ้าว
เอา
อ้าว เอานี่ เอา เฮ้ย
ใหญ่มาก
เจอ
เอา
ตรงนี้มันไม่ค่อยเป็น
ได้เป็นไร เดี๋ยวพี่ดึงตรงนี้เลย
ถอย เออ
เอา เอานี่เอา
ไปนะยึดเลย
น้ำเลยพอ
ตอนนี้นะ เอาไหม
ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นการล้างแผลให้กับแม่ฟ้าใสนะคะ
เอา
แผลที่ใบหูนะคะ
เอา
ก็ใช้เวลานานมากนะคะในการล้างแผลค่ะ
อันนี้จับเลยใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะ
เฮ้ย
เอา
คะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ
เอาถอย เอา เอานี่
ส่งคะแนนช่วยอาหารช้างได้นะคะ
เอา
ก่อนหน้านี้ทาแต่ไซโคน
ครับ
พ่นกับยา
เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0986484825 นะคะ
เอาเอา
แวะมาเยี่ยม แม่ฟ้าใสแล้วก็น้องรุ่งฟ้าแม่แสนรักได้นะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสนนะคะ
น้ำแล้ว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จะกลับมาไหม